สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำปลาร้าสับกันนะครับ ทำไว้เป็นกับข้าวกินได้หลายๆวันนะ เริ่มต้นจากการมี นี่ครับเครื่องปรุงมีข่า ตะไคร้พริกแห้งสูตรผมจะใส่พริกแห้งเม็ดด้วยนะกระเทียม หอมแดงใบมะกรูด ลงไปเลยครับ คั่วพอหอมนะครับคั่วพอหอม แบบนี้ คั่วนะครับ ปลาร้าที่ผมใช้นะประมาณครึ่งกิโลนะครับเป็นปลาร้าปลากระดีนะฮะ ปลาร้าปลากระดีนะ คั่วไปเลยครับ ครับหลังคั่วได้ทีนะครับเอาหอมนะ เอาแบบไหม้กำลังหอมพอดีนะครับจะได้ขนาดนี้ฮะเดี๋ยวเราจะไปตำนะครับผม สูตรนี้ทำกินได้ครับ ทำขายก็ยังได้นะครับสูตรนี้ สูตรป๋าสุรพันธ์นะครับผมป๋าสุรพันธ์ตะเวนนะฮะ อร่อยแน่นอนครับผม นี่ครับพอสุกพอระอุนะเดี๋ยวเราไปตำนะครับ มานี้เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลย ต่อไปนะครับวิธีการตำให้ละเอียดเลยนะฮะใส่ครกไปเลยครับผม นะครับใส่ครกไปเลยนี่ครับ เอาแค่หัวไหม้กำลังแบบพอดีพอดีนะครับจะหอมๆนะครับ ครกผมอาจจะเล็กไปหน่อยนะฮะ หอม เศษไม่ไหม้ต้องใส่ไปด้วยนะมันจะหอมนะมันไม่ถึงกับไหม้ขี้เถ้านะไหม้กำลังดีนะครับผม นี่ครับ เราก็จะ โขลกนะครับให้ละเอียด เดี๋ยวผมตัดภาพเลยนะ นะครับเราต้องโขลกให้ละเอียดนะครับ ถ้าโขลกไม่ละเอียดเดี๋ยวใครมากินด้วยหรือว่าเขาขอแบ่งกินเนี่ยเขาจะว่าเราได้นะครับผมว่าไม่ละเอียดนะก้างทิ่มคอเขา พวกเศษใบตะไคร้อะไรนะ ตามไม่พอละเอียดที่แบบว่า กำลังจับข้าวเหนียวพอดีพอดีครับเนี่ยฮะเห็นไหมย้อนแสงหรือเปล่า เนี่ยครับสับละเอียดมากมันจะไม่ค่อยร้านมันต้องให้มีแบบมีเนื้ออยู่บ้างนะครับเอาไว้ จิ้มกับข้าวเหนียวหรือจ้ำกับข้าวเหนียวนะครับ เนี่ยครับครึ่งโลนะครับทำให้กินทีก็ได้หลายวันนะ เราก็จะใส่ไปนี้เลยครับ เราค่อยยีก่อนนะครับ ยีก่อนนะ ค่อยๆตำลงไปนะ ครับ ต้องให้เข้ากันนะครับ ครับจะมีเนื้อยังมาเห็นไหม อย่างที่ป๋าสุรพันธ์บอกว่าอย่าละเอียดมากมันไม่ค่อยแซ่บนะครับต้องเอาแบบ มีเนื้อบ้าง นี่ครับผม นี่ อันนี้นะครับ ผมก็จะใส่เริ่มปรุงเลยนะ ก็จะมี อยู่แค่นี้ครับ พริกแห้ง ชอบเผ็ดนะฮะ2 ช้อนก่อนแล้วกันอ่ะ เผ็ดไหม เอา3แล้วกันอ่ะเอามัน ครึ่งโลนะครับ แล้วก็ใส่ชูรสลงไปนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น มะขามเปียกนะครับ มะขามเปียกนี่ จะแบบ ไม่มีเม็ดนะของป่าแกฮามากใส่มาทั้งเม็ดเลยครับ ครั้งที่แล้วผมว่ามันเปรี้ยวไปหน่อยนะแต่ครั้งนี้ผมจะเอาแค่ประมาณ ครึ่งต่อไปเราจะผัดนะครับผัดแบบสุกนะฮะใส่น้ำมันนิดเดียวพอ ไม่เยอะนะห้ามเยอะนะนิดนึง นี่แบบนี้คือแบบดิบนะนี่สามารถกินได้เลยจิ้ม ข้าวเหนียวได้เลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย แบบดิบถ้าใครชอบดิบก็กินแบบนี้ แต่ผมก็จะทำให้คนอื่นกินด้วยคนอื่นก็ชอบแบบสุกแต่ใจผมชอบแบบดิบมากกว่า เราจะแบ่งมากินก็ได้แต่ว่าผมจะผัดแบบสุก ไปเลยนะฮะ นี่ครับผม ไปครับคั่วหอมๆครับ เนี่ยครับโอ้ยมีการมะขามออกไหม ครับ เนี่ยฮะ เราผัดพอหอมมาสุกนะ คั่วนะครับประมาณนิดเดียวพอคั่วมันจะซึมไปเองนะครับ นี่ครับ หอมมากเลย ประมาณนี้ ปลาร้าสับแบบสุกนะแบบดิบเราก็แยกไปอยากกินก็เนี่ยครับ คั่วไปเรื่อยนะครับ เป็นอันว่าเสร็จ ปลาร้าสับสูตรป๋าสุรพันธ์โคราช แซ่บ